โคราชยามเย็นนะคะ ยามโพล้เพล้แสงไฟเริ่มส่องสว่างแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปสักการะคุณย่าโม ไปไหว้คุณย่าของเราค่ะ เสียงนกร้อง เสียงนกร้องดังทั้งสองฟากฝั่ง ตรงนี้เป็นสระ สระเขาเรียกว่าคูเมืองใช่ไหมคุณ
อืม
เขาเรียกคูเมือง เดี๋ยวเราจะไปไหว้คุณย่าโมกันค่ะ ตรงนี้เป็นคูเมืองนะคะ เสียงเซ็งแซ่ที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงนกค่ะ เสียงนกที่กำลังบินเข้ารังกันดังกันเซ็งแซ่ไปหมดเลย
ไม่เป็นไรไหว้ที่บ้านมันชุด
เดี๋ยวเราถึงลานย่าโม ซื้อดอกไม้ก่อน
สักสามชุดเดี๋ยวกลับไปไหว้พระที่บ้าน
อ่า ซื้อดอกไม้ธูปเทียน
อะไรนะ ทุกครั้งยังไง
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้คุณย่า
รวมตัว พักรวมน้ำใจจากพระปีบ้าออกอากาศทุกๆการท่าน
มีแผงขายลอตเตอรี่ด้วย
มีความสุขนะครับ
ลานอนุสาวรีย์คุณย่าโมนะคะ ยาม ยามเย็นค่ะ ยังไม่มืดสนิทนะคะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
มีผู้คนมาไหว้ตลอดวันตลอดคืน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ สะปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต
เดี๋ยวไปไหว้คุณย่าโมกันค่ะ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปาริวารานิ
ถอดรองเท้าก่อน
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง ทีปายะ
คือตอนเนี้ย
สุขายะ
เขาให้ไหว้โดยไม่ต้องจุดธูปเทียนไง
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ใช่
ต้องใช้ไฟจริงแบบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เขา
ตรงนี้แหละ
ขอน้อมถวาย
รณรงค์เรื่องมลภาวะ
พระทาน
สิ่งแวดล้อมอากาศ
และของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้คง ในการดำรงชีวิต อาชีพการงาน ของข้าพเจ้า และคนในครอบครัว ตลอดกาลนานเทอญสาธุ เอาวางเลยลูกสาธุอาคุณแม่ของน้อง สวดด้วยกันสามองค์ด้วยกัน เป็นใหญ่เป็นโตแล้วกลับมาดูแลพระ
ปิดทอง รูปปั้นคุณย่าโม เสียงนกร้องดังมากเลย ตรงนี้เป็นประตูชุมพล นี่เมืองโคราชใจกลางเมืองโคราชค่ะ มีอนุสาวรีย์คุณย่าโมนะคะ เสียงนกร้องดังมากเลย ช่วงนี้ยังช่วงหัวค่ำอยู่นะคะ เพิ่งจะตะวันตกดินไปเมื่อสักครู่นี้เอง จะเห็นว่าไม่มีสายไฟนะคะ สายไฟฟ้าที่เคยระยงระยางไม่มีเลย เพราะว่าขณะนี้นั้น ได้นำสายไฟฝังลงใต้ดินหมดแล้วนะคะ ทำให้บ้านเมืองสะอาดสะอ้าน เป็นเมืองน่าอยู่ค่ะ มีความสุข อยู่เมืองโคราช เมืองปลอดภัย เมืองแห่งความสุข มีคุณย่าโม เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวโคราชค่ะ เราจะไปดูศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองของคนโคราช นั่นก็คือเพลงโคราชนะคะ ซึ่งคุณย่าโมเนี่ยจะชอบเพลงโคราชมาก ใครที่ได้มาบอกกล่าวคุณย่าโม ถ้าได้สมปรารถนาแล้วก็จะแก้ แก้บน พูดง่ายๆว่าแก้บนด้วยเพลงโคราชนะคะ ก่อนจะถึงเพลงโคราชเดี๋ยวครูให้ดูประตูตรงนี้ ตรงนี้เป็นประตูศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประตูเมืองของเมืองโคราช ชื่อว่าประตูชุมพล ซึ่งก็มีเรื่องเล่ากันว่า เป็นประตูที่ศักดิ์สิทธิ์ ใครที่ลอดประตูชุมพล ลอดเข้ามาก็จะอยู่ที่เมืองโคราชเลย เพลงโคราช ถ้าต้องการจะแก้บน มีเพลงโคราช ก็มาติดต่อที่ตรงนี้นะคะ สินค้าแก้บนชุดแก้บนติดต่อที่นี่โดยตรง ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยจัดให้ค่ะ จะวงใหญ่วงเล็กวงอะไรก็แล้วแต่ได้หมด ศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองของคนโคราชมีมาตั้งแต่โบราณ
เป็นสุขทรงรน ทรงอาจุมะยศบาทบาทด้วยตัดด้วยบาน ชายได้ชมสักร้อยบาท
วันนี้นะคะมีอยู่สามเวที
และครอบครัวหาเพลงแก่บนจา
มีน้องแมวน้อยๆก็
ความสุข คอยฟังโล
ก็จะมี
เพลงโครา
ผู้ที่บนบานศาลกล่าวคุณย่าโมไว้นะคะ เมื่อได้สมปรารถนาก็มาแก้บนด้วยเพลงโคราช เสียงนกร้องดังมาก มีประชาชนมาสักการะไม่ขาดสาย มาจากทุกที่ของประเทศไทย เราจะมาตรงนี้เป็นศาลา ศาลาอเนกประสงค์ที่เป็นศาลาทำพิธีต่างๆ ในเวลาที่จะมีการทำบุญตักบาตรในในวาระเทศกาลปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่หรือ วันสำคัญสำคัญก็จะมาทำบุญตักบาตรที่ตรงนี้และทำพิธีที่ตรงนี้ มาทำบุญกันก็จะมี ประชาชนนะคะ มาทำบุญแล้วก็ทำทาน ให้อาหารปล่อยนกปล่อยปลา มาปล่อยนกปล่อยภัยให้อาหารปลา ในนี้มีปลาเต็มเลยค่ะ และในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงก็จะมีคนมาลอยกระทงตรงนี้ด้วย ที่เห็นน้ำผุดผุดผุดอยู่เนี่ยเป็นปลาทั้งนั้นรออาหาร จากผู้ใจบุญ
ข้าพเจ้า และคุ้มครองชีวิต
ไหว้ย่าโมแล้วเราก็มาทำบุญ
ก่อสร้างสถาบันพัฒนาชาวพุทธ บ้านสัตตาราชสำโรงตำบลจอหอจังหวัดนครราชสีมา
มาทำบุญกับหลวงพ่อ
นะ เก้าสวัสดี
วัดไหนคะเนี่ย
ครับ
วัดไหนคะหลวงพ่อ
ครับ
วัดไหนคะเนี่ย
วัดสัตตาราชสำโรง
อ๋อ
คนใช้พื้นที่ธรณีสงฆ์วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารพระรามหลวงของโคราชครับ
สร้าง สร้างสถาบันพัฒนาชาวพุทธ
ครับ
พระศรีมา โอเค
เป็นสถานที่อบรมประชุมสงฆ์
ค่ะ
ตั้งแต่สามพันถึงห้าพันรูปขึ้นไป
อ๋อ ค่ะ
สถานที่ใหญ่
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุ
แล้วก็เดือนเมษานี้จะเปิดครับ
อ่าทำทาน สวัสดีค่ะ
ขอเดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แข็งแรง แข็งแรงค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ การะคุณย่าโมทำบุญทำทานเรียบร้อย แล้วเราก็กลับบ้านกัน ขอให้บุญกุศล ผลบุญ ที่เราทำในวันนี้ ส่งผลถึงทุกท่านให้ได้รับบุญไปด้วยกันค่ะ นี่ดูไฟนะคะ ไฟเมืองโคราช หลังปีใหม่ สายไฟไม่มีติดอยู่บนเสาไฟระยงระเยงระยงระยางเหมือนที่เคยเจอกันไหมเหมือนที่เคยเห็นกันนะ ไม่มีแล้วเนาะลงดินหมด
ไม่มี เอาลงดินหมดละ
ลงดินหมดสะอาดสะอาดใครที่มาจากต่างบ้านต่างเมืองก็จะเห็นกำแพงตรงเนี้ย เราแวะเข้ามาเลยมาสักการะคุณย่าโม ถ้ามาเมืองโคราชไม่ได้สักการะคุณย่าโมถือว่ามาไม่ถึง แล้วอาหารประจำพื้นที่ของเราก็คือ ผัดหมี่ส้มตำเนาะ ขนมจีนใช่ไหม ผัดหมี่โคราชขนมจีน อ่ากินทานคู่กับส้มตำ โอ้ยแมสนี่ทำให้หายใจไม่สะดวกพูดก็ไม่ค่อยชัดปีนี้เป็นปีที่ ถึงแม้ว่าจะไม่หนาแน่นนะประชากร ที่มามาจับจ่ายใช้สอยมาเที่ยวกันไม่หนาแน่นแต่ก็ถือว่าไม่น้อยนะ ถือว่าไม่น้อยเขาดาวกันไปเรียบร้อยผ่านไปด้วยดีเอาละค่ะขอให้ ได้บุญกันทั่วหน้านะคะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวพบกับครูอรในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ